ทายคำบนกระดานนะคะ
ค่ะ
สิ่งที่เราต้องเจอ ในฤดูหนาวมาจ้า
มา มา
อะไรคะ
ปากแตก
ผิดจ้ะ
แก้มแตก
ผิดจ้ะ
ผิวแตก
ผิดจ้ะ
ขาแตก
ผิดจ้ะ
หัวแตก
ผิดจ้ะเอาหัวขึ้นสิแตก
อีหยังแตก ปากแตกผิวแตกแต่ว่าหยังแตกแก้มแตก
เจ็บแตกแล้ว
อย่าว่าเหี่ยวแตกนะ
มานี่หัวโปรตีนแตก
ผิดจ้ะ
เอาไปเตะหยัง
เตะตก
ลองคิดดีๆจ้ะ
หน้าหนาวยังแตกวะ
หน้าหนาวสิ่งที่เขาต้องเจอสิคะ
ค่ะ
ใจแตกค่ะ
ผิดจ้ะ
ผิวแตก
ผิดจ้ะ
ค่อยไปแล้ว
ดี
อีหยังแตกว่ะ
นี่ยังแตก อีหยังละแตกเธอ
ก็ฤดูหนาวที่เราต้องเจอเนี่ยค่ะ ตาใครพูดคะ
ตาคุณแปะค่ะ
ค่ะ
ฤดูหนาวที่เราต้องเจอ
ค่ะ
เอา
เนี่ยค่ะมัน
กองไฟเท่านั้นแล้ว
กองไฟผิดจ้ะเราต้องเจออะไรอีกในฤดูหนาว
ดังแตก
บ่แม่นแล้วเอาออกจากหมองอื่นเลยหมองนี้บ่
ผิดจ้ะ
พี่
แม่น
ผิด
จังได๋ก็บ่แม่นแท้ๆกรรมการเว้าเป็นกำกวง
เอาไปแตกทั้งอื่นแม่นบ่ค่ะไปแตกทั้งอื่นติบ่แตก
เอา ไปแตกใส่อี
ในร่างกายเขาเซาแตกแล้วติ
สิ่งที่เราต้องเจอในฤดูหนาวฟังดี
โอ
ต้อ้งเจอ
ๆค่ะ
เสื้อกันหนาวค่ะ
ผิดจ้า
ผ้าห่มไหมค่ะ
<laughs> ผิดจ้า
หนาวค่ะ
ถูกต้องจ้า
แต่ก็สิ่งที่เราต้องเจอไงก็หนาวแล้วนะพี่จ๋า
หนาว เจอหนาว
เท่าไหร่คะ
3ค่ะ
3จ้ามาเลย
1 2 3 ปั๊ม
ต่อนะ
ค่ะ
จ้า
อะไรเอ่ยเป็นเส้นกินไม่ได้นะคะ
เป็นเส้นกินบ่ได้
ค่ะ
มา อัพ
เชือบ
จะว่าอย่างบ่เป็น <laughs> อะไรเป็นเส้นกินไม่ได้
ค่ะ
เส้นผมนั่นแล้ว
ผิดจ้ะ
เชือก
ผิดจ้ะ
เป็นเส้นกินบ่ได้ นี่มันนี่อยู่แถวใดเนาะข่อยก็คือว่าเส้นยางค่ะยาง
ผิดจ้ะ
สายไฟ
ผิดจ้ะ
ถามได้ไหมคะกรรมการ
ตอบก่อน
สายไฟ
<laughs> มันมีเยอะอยู่ค่ะลองคิดดูเป็นเส้น
ขนมเส้น เป็นเส้นมันก็หลายค่ะยาค่ะ
ผิดจ้ะ
โอ้ยาก็กินได้นะเลี่ยนเป็นเส้นโอ้
ฮะ
เอาแม่
เอาแม่จ้ะ
อัน เส้นเล็ก
ฮะ
เส้นเหล็ก
โอ้เหล็ก
ค่ะเหล็กค่ะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะค่ะ
เหล็กมันเป็นเส้นค่ะ
เล็กเป็นเส้นเตี๋ย
นึกว่าค่ะ
ลวดน้ำค่ะ
ผิดจ้ะ
ได้
ถูกค่ะ
ฮ่า
โอ้
ถูกสวย
บ่คิดฮอดมองได้ไปหากินเส้นเล็ก้กันญี่ปุ่น
โอ ดามดามบอค่ะ
3จ้า
สามซ้ำข่อยเลยบางหัน
หนึ่งโอ้หนึ่งสองสาม
โอเคต่อนะ
สาม จ้ะ
ค่ะ
เรามารู้จักกับประโยชน์ของไม้ไผ่นะคะนำมาหนึ่งอย่าง ประโยชน์ของไม้ไผ่เฮ็ดอหย่างได้แน่
มา
เชิบ
ทำไมตะเกียบ
ผิดจ้ะ
กล้องเข่าค่ะ
ผิดจ้ะ
ตะกร้า
ผิดจ้ะ
ใส่บังข้าวหลามเธอแล้ว
ผิดจ้ะ
ทำเตียงค่ะเตียงนั่งค่ะ
ผิดจ้ะ
ไม้จิ้มฟันค่ะ
ผิดจ้ะ
ทำเอาไม้เห็ดเถียงหน้าเท่าแล้วค่ะ
ผิดจ้ะ
ราวตากผ้าค่ะ
ผิดจ้ะ
เห็ดหัวล้อมบ้านเลยค่ะหัวล้อมหัวให้นี่ค่ะ
ผิดจ้ะ
ห่วย จักตอกมัดเข่าตอกมัดก้า
ผิดจ้ะ
ห่วยเอามาไว้ถ้าเป็นแสตีคนก็ได้จ้า
ผิดจ้ะ
บ่บอกสยามเลยนะบัดนี้เสียตีคนพะนะ
ห่วย
ประโยชน์ของไม้ไผ่บอกมาหนึ่งอย่าง สารหมวกค่ะสารหมวก
หมวกผิดจ้ะ
เฮ็ดมวยค่ะ มวยหนึ่งเข่าค่ะหวดหนึ่งเข่า
ผิดจ้ะ
สารยังไงเนี่ย
สารมันได้สารได้หลายอยู่สารกระด้งค่ะ
ผิดจ้ะ
มันเฮ็ดอีหยังอีก
มัน เดี๋ยว คือก่อน
มันก็หลายอย่างเด้เนาะ
เฮ็ดไม่สาวเลยมินพักแล้วค่ะ
ผิดจ้ะ
ห่วย
ไม่สาวมินพักประสันว่าพัน เดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยว ตกตากลับไปแล้วอ้าวผ่ากลับไปแล้ว โอ้ย เฮ็ดอีหยังได้อีกละเลียนเดี๋ยวเด้อค่ะ อันเฮ็ดหีบปิ้งปลาได้บ่คะ
ได้ค่ะ
นั่น
เหียบปิ้งปลาปิ้งไก่มา
ว้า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 
ว้าย
เฮ็ดหีบนะ สามค่ะ
สาม
โอเคจ้ะ
โอ้1 2 3 ตำ
โอ้
ต่อนะ
ค่ะ
มีลักษณะเป็นหัวกินได้แต่เราต้องขุดจากใต้ดินมากินมาจ้ะ
มา
ชอบ ไป
มา
มันแก้วค่ะ
ผิดจ้ะ
มันเผาค่ะ
ผิดจ้ะ
ห่วย
ถั่วดินค่ะ
ผิดจ้ะ
เป็นหัวลักษณะเป็นหัว
มัน บักเผาค่ะ
ผิดจ้ะ
มันมือเสือค่ะ
ผิดจ้ะ
มันสำปะหลังค่ะ
ผิดจ้ะ
มันก็บ่รู้ว่าสิตอบหยังเอาเด้บัด
ฮะ
จากใต้ดินขึ้นมา แห้วค่ะ
ผิดจ้ะ
มันเทียน
ผิดจ้ะ
สำปะหลัง
ผิด
อัน มันเขากำ
ผิด
เอามันเขากำกันมันมือเสียบ่แม่นอันเดียวกันติ
คนละมัน เขากำตั้งหากมือเสียตั้งหาก
โอ้ยเนาะพาคนไปทั่วแท้เนาะโอ้ยมันหยังวะ อยู่ใต้ดิน อยู่ใต้ดินมันสำปะหลังกับบ่แม่นมันหยังอีกเนาะบ้านนี่อันหัวบัวแม่ค่ะเขาเอิ้นบ่ หัวบัว
ผิดจ้ะ
มันบ่แม่นหัวอันบัว มันบักเห็บค่ะ กลมๆดอกมันบักเห็บอ่ะ
ผิดจ้ะว่ารู้ล่ะว่ามันหยังแต่ว่าบ่เคยได้ยินแต่ว่าผิด
โอ้ โอ้
เอาโอ้เฮ็ดหยัง
โอ้
ยายแปรจ้ะ
โอ้ยหนัว
คิดว่าเนาะคิดไว้แล้วมันมีหัวไหลอยู่
มันเผาค่ะ
ผิดจ้ะ
หัวเผือกค่ะ
ถูกค่ะ
ว้าว
นั่นเห็นบ่แต่มันบ่ถือหัวมันเผือก
สมกับเราคิดได้อยู่
ดึงหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งค่ะ
ไม่อยากได้หนึ่งเลยตุ้งตุ้ง
เจ้าว่ามันหยังเขาเรียน
หัวเผือกค่ะ
บ่แม่นมันบักเห็บ
เออมันบักเห็บเจ้าบ่เคยกินดิ
บ่เคยรู้จักแต่มันบักมัด
กลมๆน้อยๆ
ต่อนะคะ
<laughs> น้อย
เป่าแล้วมีเสียง มา
มา ฟิวลูกเวียด
ถูกค่ะ
<laughs> ตึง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 โอ้ยยาวเด้อหนึ่งคอยบ่อยากได้หนึ่งโอ้ได้สาม
ข้อยก็ว่าสิว่าแหละละกันข่อยเฟซแฟน
โอเค
หนึ่งสองสาม
เจ้าหันข่อยชนะข่อยจะเอาลูกเวท
ตึงอ่ะตึงตึงตึง
ตึงตึง
มาเครื่องสำอางหนึ่งอย่างมา
มา
จะว่าลองพื้นนะเนี่ย
ซิว คลิปเราเพื่อน ไม่ยังเนี่ย
ผิดจ้ะ บอกงั้นก็เฮ็ดเบิดเนาะ
<laughs>
รีบค่ะ
ผิดจ้ะ
แป้งผัดหน้า
ผิดจ้ะ
ซอยเขียนคิ้วค่ะ
ผิดจ้ะ
อันนั้นไหมเขาเอิ้นนี่หยังคะอันสีเป็นช่องเป็นช่องแต้มหน้าหน่อยไหมคะ
ผิดจ้ะคิดบอกกับบ่อนอื่น
อันอายแชโดว์
เขาว่ายัง
แป้งตลับค่ะ
ผิดจ้ะ
แป้งฝุ่นธรรมดาค่ะ
ผิดจ้ะ
เอาถ้าหนาสิมีอีหยังแท้
เครื่องสำอางมันไม่ใช่เฉพาะว่า
ถ้าหนา อ๋อ
อ๋อเครื่องสำอาง
ทาหน้าใช่ค่ะ
อ๋อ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 
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ครีมกันแดดค่ะ
ผิดจ้ะ
ครีมอหย่างน้อมันนี่ แนวท่าหนา ครีมตัดเหล็ก
อีหยังก่อน
ครีมตัดเหล็ก
มายายแปรต่อ
โอ้
ครีมหยังก็บ่ได้เอาหยังมาก็บ่ได้เอาครีมตัดเหล็กพู้นแหล้ว
น่า โอ้ยน่าคนพอกหน้าค่ะ
ผิดจ้ะ
มันมีหยังแน่
หามาแต่ละอย่างจังว่าครีมล็อกครีมตัดเหล็ก
ครีม โอ้ไปแล้วครีมหยังก็ไปเบิดแล้ว โอ้ยมานี่ล่ะบัดเฮาสิค่าเฮาบ่ถามเพิ่นบ่ตอบเฮาดี
เอาไป
ตอบมาค่ะคิดด้วย
ครีมพอกหน้าค่ะ
ผิดจ้ะ ยายแปร
อย่าท่าเล็บซะแล้วค่ะ
ถูกค่ะมา
นั่งบ้านเอากับยาทาเล็บค่ะ
เอามันเป็นครีมอยู่ติเธอ
เอาเครื่องสำอางเมีย
ดีโอเครื่องสำอาง
คนบ่ได้ว่าครีมเนี่ยเครื่องสำอาง
ดีโอเครื่องสำอางของเราอะไรดี
เฉพาะเราครีมตัดเหล็กมาละแม่เนาะสามค่ะ
ข่อยคิดพ่อแต่ ครีมข่อยคิดพ่อแต่ครีมทาหน้า
เอาครีมตัดลวดมา1 2 3 3
ต่อนะ
ค่ะ
มายานพาหนะ
ไอ้ผิวไอ้ผิว
มอไซค์ค่ะ
ผิดจ้ะ
จักรยานค่ะ
ผิดจ้ะ
รถยนต์ค่ะ
ผิดจ้ะ
รถตู้ค่ะ
ผิดจ้ะ
โอ้
เครื่องบินค่ะ
ถูกค่ะ
โอ้พาหนะเครื่องบิน ป้าเครื่องบินมานะ ข้อยก็บ่เห็นว่าขี่เครื่องบินตะเกียบเลยขี่ตำรวจมา
สามค่ะ
1 2 3 3
โอ้ยหมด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 
ต่อนะคะ
จ้ะ
วันสำคัญมา
มา
มาฆบูชาค่ะ
ผิดจ้ะ
วันแม่ค่ะ
ถูกค่ะ
หา
ถูกเลย
วันสำคัญของแม่เหรอ สองค่ะ
ถ้าไปนี่เจ้าก็ได้อยู่เนาะไม่ใช่เรียนเลย
หนึ่งสองโอ้ยลูกเหี่ยว ลูกก็เหี่ยว
โอ้ยหนอเป้าแล้วตกกรรมการ
มา
พอหยอดแล้ว
ใบตองนะคะเอามาทำอะไรได้บ้างมา
มามาปิ้ง โอ้
เอาเด็ดๆเลยนะคะจะได้ตอบถูกมา
ห่อข้าวต้มไหมคะ
ผิดจ้ะ
เอามาปิ้งส้มปลาเลยค่ะ
ผิดจ้ะ
ใบตอง เอามาทำกระทงค่ะ
ถูกค่ะมา
โอ้กระทงใกล้วันลอยกระทงค่ะแม่นแล้วค่ะ
ตำตำตำสี่ค่ะ
โอเคว้าว
ว้าวใกล้แล้วเธอ
1 2 3 4
เออเหลือสาม
ต่อนะ
ใกล้จบ
ผลไม้ขึ้นต้นด้วยมะหนึ่งอย่างจ้ะ
ปิ้วมะม่วง
ผิดจ้ะ
มะดัน
ผิด
มะนาว
ผิด
มะปราง
ผิด
มะขาม
ผิด
เร็วเร็วเร็วมาอย่างเธอ
ถูกค่ะมะพร้าวมา
โอ้
อุ้ยยายแปรถ้าได้มากกว่า3คือจบ
โอ้
หนึ่งค่ะ
เธอทำไมถึงไม่ได้เยอะกว่านี้
ต่อนะ เข็มอะไรเอ่ยมา เข็มอะไรขึ้นต้นด้วยเข็มชึบชึบ
ป๊าบป๊าบ
มาค่ะ
เข็มสอยผ้า
ผิดจ้ะ
เข็มจักร
ผิดจ้ะ
เข็มเย็บผ้า
ผิดจ้ะ
เข็ม เข็มหยิบโอ้ย
เข็มอะไร
เข็มทิศ
ถูก
ว้า หา
ถูก
อะไรคะทำไมจะถูกไวจัง
เป้า
โจทำแม่
ว่าได้หนึ่งเด้อสามก็อยู่
สาม
สามค่ะมา
หนึ่งสองสามโอ้สามตึงตึง
ต่อนะ
จ้ะ
ออกลูกเป็นไข่มา
มา
เชื่อ
โอ้
ยุงค่ะ
ผิดจ้ะ
จระเข้
ผิดจ้ะ
ไก่ค่ะ
ผิด
เป็ด
ผิด
ห่าน
ผิด
นก
ผิด
จิ้งจก
ผิด
ไม่อย่างวันนี้เธอ ออกเป็นไข่ อัน มันมีอย่างแน่ออกเป็นไข่เต่า
โอ้ยหลาย
ผิด
เต่า
ผิด
ตุ๊กแก
ผิด
กระป๋อม
ผิด
คอยมากิน
จริงค่ะ
กบค่ะ
ผิด
โอ้ อ่าน อิหยังวะ คิดหาก่อนเด้อ ไดโนเสาร์
ผิด ต่อ
อ่านมดแดงค่ะ
ถูกค่ะ
โอ้ ออกลูกเป็นไข่
ถ้ายายแปรได้หนึ่งหรือสองชนะ โอ้ ได้สองมากกว่าสอง
โอ้ ได้
โอเค ยายแปรชนะ
จบเลย จบเลยเธอ จบเลย
ไดโนเสาร์
ค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกล
ไป
เอาให้ได้นะ ยายแปร
เอาวันนี้ให้ได้นะ 1,000 กับ 500 นะเธอ
มาเลยจ้ะ เดี๋ยวก็รู้
มาละ ได้ ได้ ได้
ยายแปรไม่หมานเลยนะ
พันมา พันมา พัน
มาแล้วจอด
จอดอีหลี โอ้ย จอดอีหลี ได้อีหลี
ข่อยตกใจ นึกว่ามันสิ
มันจะหมุน โอเค
เอาได้
ยายเลี่ยน ครั้งเดียวจอดนะ
ไป
จอด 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 พัน จอด พัน จอด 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 ว้าย
เดี๋ยว
เยี่ยวออก เยี่ยวแตกเลย ก็ดีใจหมดเลย
เยี่ยวแตก
โอ้ยหนอ ดวงของซวย ซวยของดวง
ยายแปรครั้งสุดท้ายเอาให้ได้จ้า
เยี่ยวแตก
ข่อยว่าข่อยสิได้ ได้พันแล้วข่อยดีใจเบิด ข่อยหมุนมาหา 20 บาท
กางเกงเปียกอีหลีติดนะ
หยอดอีหลี เปียกอีหลี แล้วเยี่ยวแตกเลยแล้วว่างั้นน่ะ ดีใจแฮง
50 บาทจ้า
ว่าแม่นสิได้ใบพัน ข่อยโซ่เบิดที เพราะว่าบ่ได้ข่อยเยี่ยวแตก
บ่ไหวแล้ว เยี่ยวแตก
บ่ไหวค่ะ ลา ลาก่อนค่ะ บ่ไหว